บไดีบีบนะ ครับ เร่งเร่งหันพัดลมสี่ห้าสา โอเคเครื่องพร้อม โอเคเอาหยุดเร่ง หน้าพร้อม วิ่งไป ที่ไอ้ป้าป๋าเลยเออตัวตัวอาคารเลย ออกมาเร่ง เติม มาดีอ่ะมาดีบีแบง อ่ะล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกล็อกคันเร่งไว้ล็อกคันเร่งไว้ล็อกคันเร่งไว้ เร็วหน่อยวิ่งเร็วหน่อย เฮ้ยดับเครื่องหมุนตัว เยี่ยมมากเยี่ยมมาก